โอเคครับผมกลับมาพบกันนะฮะกับผู้กำกับน้อย Special Talk นะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันอีก part หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่อีกกับอีกหนึ่งบุคลากรนะฮะเรียกได้ว่าอีกหนึ่งบุคลากรที่เราอยู่ด้วยเนี่ยตอนนี้นะฮะเอ่อบอกเลยว่าต้องพบกันเลย เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่ไม่สามารถขาดได้ในการทำงานโดยเฉพาะยิ่งการทำหนังนะฮะถ้าขาดตำแหน่งนี้ไปเนี่ยหนังไม่สามารถเดินได้ไม่สามารถถ่ายจบได้แน่นอนนะครับนี่เรากำลังอยู่กับตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าคนคนนี้นะฮะก็ผ่านมาหลายเรื่องเลยนะครับผม เป็นเกรสที่ดีใจมากที่ได้มาพูดคุยด้วยนะครับในตำแหน่งนี้ก็เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแพรเรียกแพรนะครับผมรุ่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> โอเคก็ผู้ช่วยผู้กำกับเนาะคือเป็นเหมือนกับศูนย์รวมกองบัญชาการของทุกสิ่งอย่างของปัญหาอุปสรรคหรือนู่นนี่นั่นต่างๆอยากให้พูดแนะนำตัวสั้นๆก่อนก็ได้ครับแล้วก็พูดถึงตำแหน่งนี้คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แพรนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หลักๆแล้วงานผู้ช่วยผู้กำกับ มันคือการงานวางแผน manage
อืมอืม
การถ่ายทำหนังเรื่องหนึ่งให้ออกมาตาม scope ตามวันที่วางกันไว้ แล้วก็ให้ภาพทุกอย่างอ่ะมันได้ตามที่ผู้กำกับอ่ะเขาอยากให้เป็นมากที่สุด
อืมอืม
ค่ะ เป็นประมาณนั้น
อืมครับผมแล้วแบบว่ามันจะมีชื่อเนาะอย่างเช่นแบบผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยสองผู้ช่วยสามอะไรเงี้ยขอบข่ายความรับผิดชอบของแต่ละหน้าที่มันต่างกันยังไงฮะเช่นผู้ช่วยหนึ่งต้องทำอะไรผู้ช่วยสองต้องทำอะไรในกองหรือสามทำอะไร
อ่ะ ผู้ช่วยหนึ่งก็จะวางแผนตารางการถ่ายทำ breakdown หรือที่เราเรียกกัน
อืม อืม
breakdown เนี่ยแหละค่ะ
อืม
วางวางตามวันออกมาว่าวันนี้จะถ่ายอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบคิวตามคำสั่งของโปรดิวเซอร์ปุ๊บส่วนผู้ช่วยสองหลักๆเลยก็คือการคัดเลือกนักแสดงสมทบค่ะ
อืม extra
ใช
ต่างๆใดๆอ่าโอเคอืม
่ ใช่ค่ะส่วนผู้ช่วยสามก็อ่าแล้วแล้วแต่นะคะบางทีก็จะช่วยผู้ช่วยสองเหมือนจะเป็นตัวดัมมี่
อืมอืมอืม
อ่ะ บางทีก็อ่ะช่วยผู้ช่วยสองทำ cast หรือแบบเวลาเวลาถ่ายอะค่ะก็ช่วยผู้ช่วยหนึ่งบอกแล้วแต่ค่ะ
อืม อืมแต่ว่าเวลา run กองนี่คือผู้ช่วยหนึ่งจะเป็นคน run ป่ะครับหรือว่า
ใช่ค่ะเป็นผู้ช่วยหนึ่งรัน
อืมฮึอืมฮึ อืมโอเคคือเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมอ่ะก็อยากจะทราบคร่าวๆครับว่าอย่างแพรสนใจทำหนังตั้งแต่แบบช่วงวัยไหนครับทำแล้วก็ทำในตำแหน่งผู้ช่วยแต่แรกเลยป่ะครับหรือว่าแบบ
ใช่ค่ะเป็นผู้ช่วยแต่แรกเลย
เหรอ อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเมื่อไหร่ครับแบบที่มอรังสิตเลยป่ะครับตั้งตั้งแต่ตอนเรียนเลยป่ะครับ
อ๋อถ้าตอนเรียนตอนเรียนตอนเรียนอะทำผู้ช่วยค่ะเพราะว่าในกลุ่มเราอะ งานผู้ช่วยเนี่ยเป็นงานที่ทำไมไม่รู้นะต้องเป็นหมายถึงว่า
เออ
มันไม่ค่อยมีใครอยากทำอ่ะ
เออเออเออจริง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 อืม
มันไม่ค่อยมีใครอยากทำเพื่อนผู้ชายอยากเป็นตากล้อง
อืม
เพื่อนผู้หญิงก็เฮ้ยไปเป็น พี เอ็ม เป็นอ้าว อ่ะเหลือผู้ช่วยอ่ะโอเคงั้นทำ เราก็เลยโดนทำผู้ช่วยผู้ช่วยมาตลอดค่ะ
อืมครับผม
เป็นประมาณนั้น
แล้วเวลาผมคุยกับพี่ปัดหรือว่าฟิวพี่ออสหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ยนอกจากการแบบขาดคนเขียนบทที่ ที่ที่มีคุณภาพที่อยากจะแบบทำงานด้วยเยอะอะนะก็คือยังยังขาดผู้ช่วยที่ ที่ที่แบบว่าสามารถจัดการงานได้แบบจริงจังอ่ะเออซึ่งแบบว่าคือทุกวันนี้มันยังมีอยู่แต่ว่า
เออ
มันยังไม่พอ ในขณะที่คนที่อยากเป็นผู้กำกับมันเยอะมันก็ล้นมากผู้กำกับกับตากล้องนี่คืออยากเป็นแบบว่าโอ้โหเกินความต้องการของตลาดไปเยอะมากเลยแต่ว่าผู้ช่วยตอนนี้มันขาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
แล้วก็อ่าแล้วก็เข้าใจผิดตอนเด็กๆว่าผู้ช่วย
เออ
เหมือนกับ จะได้เข้าใกล้ผู้กำกับ
อ่าฮะ
เส้นทางสู่ผู้กำกับมันง่ายแต่ความจริงพอมาทำในอาชีพจริงมันไม่ได้เหมือนตอนเรียนตอนเรียนเรายังช่วยเพื่อนกำกับดูได้
อืมอืม ครับ
แต่ความจริง งานงานงานผู้ช่วยจริงๆคืองาน manage ศิลปะ
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่งาน ที่แบบทำเป็นศิลปะ
ไม่ใช่ครีเอทีฟอะว่าง่ายๆอืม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 
ครีเอทีฟใช่ค่ะมันคืองาน support
อืม
เพื่อให้งานศิลปะมันดำเนินออกไปได้มากกว่าค่ะ
อืมอืมอืมมันเหมือนเป็นการกรุยทางเพื่อให้ฝั่งครีเอทีฟเขาได้ทำงานอย่างราบรื่นแต่ว่าผู้ช่วยคือเป็นคนที่จะต้องแบบจัดการทีนี้คำถามคือ
ถูกต้อง
ในงานเนี่ยที่ฝั่งการจัดการเนาะมันก็จะมีตำแหน่งอย่างผู้ช่วยหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะมี line producer แล้วก็มี
ค่ะ
production manager หรือ พี เอ็ม ตะกี้เนาะ
ค่ะ
ไอความต่างระหว่างสามสี่ตำแหน่งเนี่ยหรือมีโปรดิวเซอร์ที่เป็นตัวบนอีกทีหนึ่งก็คืออยากจะให้เล่าความแตกต่างระหว่างการทำงานไลน์ของแบบแต่ละอันเนี้ยฮะมันต่างกันยังไงบ้างครับผมแบบคร่าวๆก็ได้ฮะ
ค่ะ อื ม อ่าคร่าวๆก็คือถ้า
อืม
อ่าโปรดิวเซอร์ก่อนหนังหนังยาวเรื่องหนึ่งมาโปรดิวเซอร์จะกำหนดมาแล้วว่า
อืม อืม
อ่ะเอาคิวไปสิบคิวนะ
อืม
ไปทำมาสิบคิวลองวางเบรกมา
อืม
ก็จะเป็นหน้าที่ผู้ช่วยละรับไม้ต่อมาลองวางเบรก
อืม
ว่าได้ถึงสิบคิวไหมเอ๊ะ ไม่ได้นะสิบคิวไม่พออ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไป fight กัน ส่วนในด้านอ่ะเราก็ทางด้านผู้ช่วยเราก็วางแผนการถ่ายทำอ่ะแตกมานัดประชุมต้องประชุมยังไงคุยกับทีมไหน
อืม
ทางฝั่ง พี เอ็ม ทางฝั่ง พี เอ็ม จะเป็นคนที่คอยประสานในระหว่างทีมอะค่ะ
อืมอืมอืม
เช่นว่าคอยนัด คอยนัดประชุมเราวางไปแล้ว พี เอ็ม ก็จะไปประสานต่อในตรงนี้
อื
เป็นประมาณนั้น
ม
พี เอ็ม จะเป็นงานพวก เขาเรียกไงอะดำเนินงานเพื่อให้กองถ่ายได้ถ่ายทำสะดวกที่สุด
อืมอืม
ส่วนพวกผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วยหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะจะอยู่หน้าเซต
อืม
ทำตรงข้างหน้า performance ให้ดี
อืมอืมเผื่อแบบขยายความเนาะอย่างแบบผู้ช่วยหนึ่งอ่ะก็ต้องแบบอยู่เตรียมการถ้าตรงนี้เป็นกองถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ช่วยหนึ่งต้อง standby แล้วเฮ้ยว่าเฮ้ยทีมงานตากล้องพร้อมยังนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆความเรียบร้อยหน้าหน้าหน้างานเนาะแต่ว่าถ้าเป็น
ต้อง
พี เอ็ม อ่ะก็ต้องไปดูแบบเฮ้ย ตรงนี้กินข้าวตรงนี้นะคะแต่งหน้าห้องนี้นะคะเฮ้ยจอดรถเนี่ยคุยประสานตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้จอดไม่ได้จ้าอะไรเงี้ยอันเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
พี เอ็ม จะต้องไปจัดการแต่ละอย่างอืมก็คือมันก็แยกหน้าที่ประมาณแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ประมาณหนึ่งครับผม ก็โอเคครับแต่ว่าการจัดการนี่คือถึงเวลาปัญหาก็จะเยอะ <laughs> ต้องเออมันมีวิธีการแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะปกติผู้ช่วยหนึ่งอ่ะมันต้องรับปัญหาเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแบบนู่นนี่นั่นนั่นไม่ได้นี่ไม่ถูกคนนี้ไม่มาอันนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยเราบริหารความเครียดยังไงครับแบบมีมีความเครียดไหมแบบเออหน้างานเนี่ย
อ่า สมัยทำแรกๆ
อืม
เครียดมากว่า ทำไมมันไม่ได้อย่างนั้น ทำไมมันไม่ได้ตามที่ต้องการ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเราทำไงเราอุตส่าห์เตรียมพร้อมทำไมฝั่งนี้ไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันไม่เหมือนที่คุย
อืมอืมอืม
ไม่เหมือนที่คุยกัน
อืม
สุดท้ายแล้วแบบพอโตขึ้นโตขึ้น เริ่มรู้ละ คิดมากไปมันมันไม่ได้เราไม่ใช่ศูนย์กลางคนเดียว
อ๋อ
เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่น เราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดแล้วคนอื่นอ่ะมันเป็น
อืม
มันเป็นเหมือนอะไรที่เราคาดคิดไม่ถึง
ครับครับ
สิ่งที่จะทำจริงๆก็คือ ช่างแม่ง <laughs> มันไม่ได้ช่างแม่งแบบนั้นนะคือ
<laughs> เออเออเออ
มันผิดพลาดได้ตลอดเวลาอะไรที่มันผิดพลาดได้มันผิดพลาดได้อยู่แล้วอะ แล้วเราดิวกับตรงนั้นไม่ได้ข้อแรกเลยยอมรับมันก่อนว่ามันผิดพลาดแล้วนะ
อืมอืมอืม
พอมันผิดพลาดปุ๊บช่างแม่งทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อืม อืมอืม
ค่ะจะเป็นประมาณนี้
แปลแปลว่าต้องอยู่กับปัจจุบันว่างั้นนะอ่่าโอเคโอ้โหเป็นเป็นหลักคิดแบบกลับไปที่เรื่องพื้นฐานเลยเนาะว่าแบบ
ใช
ถ้าคุณไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยคุณจะไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบมันจะมีแบบเรื่องคาราคาซังข้างในใจเต็มไปหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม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 
คิดว่า น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะไม่งั้น
จริงจริง
ถ้าไม่รีบมูฟมัน มันก็จะจมอยู่นั้นมันมันทำอะไรต่อไม่ได้อะค่ะ
อืมอืมอืมเหมือนเราแก้ปัญหาเนาะคืออันไหนเราแบบเราแก้ได้แล้วก็เราก็เรียนรู้แล้วก็
ใช่
take lesson learn กับมันอันไหนแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนเพราะว่าเรายังมีอีกหลายอย่างต้องรับผิดชอบเพราะว่าการถ่ายหนังคือมันมีแบบหลายคิวหลายวันใช่ไหมครับแล้วมันในแต่ละวันมันก็มีปัญหาปะปลายกันไปฉะนั้นก็ต้องมานั่งดูว่าแบบมันอันไหนมันเราจะถัวถัวปัญหายังไงได้ให้มันแบบเออเราไม่เครียดไม่จมกับมันเกินไปอะไรเงี้ยโดยเฉพาะยิ่งฝั่งผู้ช่วยก็
ใช่ ใช่
ต้องรับโทรศัพท์กิ้งกังผมผมผมทำทำงานอ่ะเวลาเรามาทำฝั่งเบื้องหลังเราจะรู้เลยว่าแบบ ผู้ช่วยมันรับแทนเราไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่รับกระสุนแหละค่ะใคร
<laughs> รับกระสุนเลยอ่ะรับกระสุนเลยแล้วเราแบบเราบางทีเราก็อยากจะแบบ ก็ก็ต้องขอบคุณทุกครั้งอะว่าแบบเออเวลาเวลาหนังเสร็จได้เพราะว่าถ้าไม่มีผู้ช่วยก็คือ แย่เลยใช่ไหมครับบางทีเหมือนกับผู้ช่วยเขาจะช่วยคุมเวลาด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราทั้งทำเบรกทำ breakdown ใช่ไหม
ใช่
call sheet call sheet ด้วยใช่ไหมครับ call sheet
ข้อชิดอ่า
หรือเป็น พี เอ็ม ไม่แน่ใจ
แล้วแล้วแต่ค่ะแล้วแต่แล้วแต่กองแต่ถ้ากองหนังอะค่ะ
แล้วแต่ อืม
เราจะเป็นคนทำเองโฆษณาจะเป็น
อ๋อ
พี เอ็ม ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เนี่ยมันมีความนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าเหมือนกับเรื่องเรื่องจัดการ
ใช่
manage เวลาบางทีผู้ช่วยจะมองเห็นนะว่าแบบเฮ้ยตรงนี้เรา move ถ่ายตรงนี้ก่อนไหมอะไรเงี้ยเออเออ
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคทีนี้แบบอยากจะทราบว่าอย่างของแพรแบบเรียนเรียนจบมา สองพันสิบสามใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนั้น
อืมห้าสองห้าใช่ค่ะประมาณนั้น
อ๋อแล้วแบบสองพันสิบสี่ก็คือแบบได้มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในกองหนังยาวเลยเหมือนเรื่องแรกเรื่องอะไรนะครับไม่แน่
อ่าโกดคอยเกมปลุกผีของไฟตาค่ะ
อ่าโอ้ยก็ของน้องเราน้องน้องฟุตก็เล่น
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่นี่นี่เราก็กำลังมีโปรเจกต์กับน้องอยู่เหมือนกันเออ
อ้าว อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็โอเคแต่ว่า anyway ก็คือก็คือว่าตอนนั้นเราก็ไปดูเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเฮ้ยมันนานมากนะแต่ว่ามันก็
อืม ใช่ <laughs> นานมากเรื่องนั้น
แต่ภาพตัดมันก็แบบแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
เออเหมือนกัน
อืม
ทำไมได้เข้าไปร่วมในกองนั้นได้เลยครับแบบเออมันไปยังไงเป็นมายังไงบ้างฮะ
เราฝึกงานกับพี่จิ๊บทิวา
อ๋อพี่จิ๊บทิวาที่เป็น ดี พี
ใช่ค่ะพี่จิ๊บทิวาแล้ว
อ่าครับผม ครับ
แล้วก็คือเหมือนกับพอฝึกงานฝึกงานไปฝึกงานจบปุ๊บ ก็ได้ทำงานต่อกับเขาเลยแล้วเขาก็ได้กำกับเรื่องนี้พอดี
อืม อ๋ออืมอืมอืม
จังหวะมันได้อะค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้ทำหนังใหญ่เลย
อืมแล้วเป็นหนังใหญ่ที่ใช้สลงสลิงกันจริงจังมากด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่ก็เออเลยโดนรับน้องสนุกเลย
<laughs> เออ โอ้โห แบบโอ้โหแต่ละชงแต่ละฉากอะไรเงี้ยจมขี้โคลนโอ้โหลากลงดินลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยแบบอืมไม่ธรรมดาแล้วอันนั้นเป็นผู้ช่วยเลยนะครับตำแหน่ง
อันนั้นเป็นผู้ช่วยสองค่ะเรื่องแรก
ผู้ช่วยสองอืมครับผม
ใช่
น่าสนใจมากเลยแล้วแล้วแบบพอหลังจากตรงนั้นมันก็แบบพอมันเริ่มสร้างเครดิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ต่อมาก็คือแพรมีทำเอ็มวงเอ็มวีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับแบบตอน
อ๋อใช่ค่ะก็รับ เอ็ม วี มาทำส่วนมากถ้างาน
อ๋อ
เอ็ม วี จะเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อถ้า เอ็ม วี จะเป็น produce อ๋อครับผม
ใช่
คิดว่าระหว่างทำหนังกับทำ เอ็ม วี ความแตกต่างกันในการดิว ของงานอะไรอย่างเงี้ยมัน มันยังไงบ้างครับขอบข่ายความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันอะไรยากง่ายกว่ากันเออคือแน่นอนหนังน่าจะยากกว่าแหละแต่ว่าแบบในเชิงแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันต่างกันเยอะไหมเวลาทำ
ใช่
feel feeling
feeling ต่างกันตรงที่ว่า เอ็ม วี มันคือ passion
อ๋อ
มันคือ passion มันมัน
<laughs> เออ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 
เรื่องเงินไม่ต้องไปพูดถึงอยู่แล้วมันมันไม่ได้อยู่แล้ว
เออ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 อืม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 
รู้กันอยู่แล้วใช่ปะคะ มันคือ passion เราได้รวมเพื่อนรวมพี่
ครับอืม
รวมคนมาทำแล้วก็
อืมอืม
เหมือนกลับไปเป็นเด็กตอนเรียนอีกครั้งทุกครั้งที่ได้ทำ
อืม
เอ็ม วี
อืม
ใช่มันได้ทดลองอะไรได้ได้แชร์ไอเดียกัน
อืมอืมอืม
ค่ะประมาณนั้น
อืมแล้วแล้วแล้ว เอ็ม วี เอาจริงๆเนี่ยคือถามว่าเงินมันไม่ได้เยอะหรอกในในการเอามาทำแต่คนก็ยังอยากจะทำเพราะว่ามันเหมือนกับ สุดท้ายคือพอมันมีเพลงอ่ะเพลงดีๆหรือว่าตัวเรื่องที่แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามัน
ใช่
จะพาเพลงเนี้ยจะทำในคอนเซปต์ที่มันน่าสนใจยังไงก็ยังมีคนอยากจะทำอยู่ ใช่ไหมอืมอืมเข้าใจได้เลยฮะแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
พอ พอพอคุณแพรได้แบบจะทำผู้ช่วยใช่ไหมส่วนใหญ่อะเราเราถ้าที่ทราบมาคือมันเหมือนกับว่ามันมีทั้ง หนัง หลายๆแบบอะแต่ว่าส่วนใหญ่จะให้เป็นหนังผี
ค่ะ
<laughs> หนังสยองขวัญอะไรเงี้ยเออมันมีทำไมทำไมถึงเป็นเป็นหนัง
ใช่ใช่
feel นี้ซะเยอะเลยครับแบบ
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันมัน
เออ
เออแต่ส่วนมากก็จะรับงานแต่แบบนี้ ชินมั้งคะชินเพราะว่าข้อหนึ่งเลยไม่ชอบอากาศร้อนหนังหนังหนังผีส่วนมากมันถ่ายกลางคืนกลางวันน้อย
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
เออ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 
ส่วนตัว ใช่ค่ะแล้วก็ ชอบที่จะ คือเวลาเป็นหนังผีอ่ะ มันจะได้ดูอะไรเยอะอย่างเช่นเรื่องเอฟเฟกต์
อืม
เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเรื่องสลิงหรือเรื่องอะไรมันมี detail เยอะที่เราต้อง ได้เรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาค่ะ ใช่
อืมคือเราเรารู้สึกว่าแบบอย่างหนังหนังผีอ่ะ มันมัน เวลาถ่ายบางทีเขาก็จะมีแบบพิธีกงพิธีกรรม
อ่า
ต่างๆอะไรเงี้ย แล้วอาจบางคนอาจจะเจอของเจออะไรอันนี้มีมีมีเจออะไรลักษณะนั้นไหมครับหรือว่าเราไม่ได้แบบซีขนาดนั้นเรื่องนั้น
ก็มีไหว้ค่ะมีไหว้แต่อันนั้นก็ ให้ฝั่ง produce อะไรไปไหว้ ก็ได้ยินมาแต่
อ๋อ
แต่ตอนนั้นที่เราอยู่หน้าเซตเราไม่มีเวลากลัวผีเลยอะ
ไม่มีเวลากลัวผีเออชอบแบบนี้ชอบเออเออ
มันไม่มีมันไม่มีเวลาแบบ
อืมอืมอืม
สมมติว่าจะต้องเดินไป บล็อกก่อนอย่างเงี้ยแล้วไฟยังไม่ได้สาดไฟหรืออะไร
ครับครับ
work light ยังไม่ได้ที่ไฟยังไม่ได้เอามาวาง
อืมอืม
เราต้องเดินไปผ่าน ผ่านสุสานอย่างเงี้ย แต่แบบ ไม่มีเวลากลัวเพราะว่า จะเช้าแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ต้องเดินไปก็ต้องก็ต้องไปก่อนนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่เป็นแบบนี้มากกว่า
อือฮึ
อืม
งานผู้ช่วยมันให้อะไรกับเราครับมันในเชิงแบบฝึกวินัยหรือว่าฝึกอะไรพวกนี้ด้วยไหมหรือมันแบบเออมันมันสอนอะไรเรา
เรื่องวินัยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
อืมอืม
เรื่องการคุยกับคน
อ่า
ใช่
ขยายความหน่อยนะครับเออ
คือ เออมันเป็นสไตล์มากกว่าเรา
อืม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 อยากอยากอยากรู้เลยอ่ะอืม
เราอ่ะผู้ช่วย บางคนเป็นสายโวยวาย
ใช่ใช่
สายโวยวายสายฟึดฟัดอะไรแต่เรารู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เราเป็นสายคอมโพไมซ์
อืม
อ่า เป็นสายประนีประนอมเป็นสายพูดดีๆ
อืม
เป็นเป็นสายสักอาเราชอบสังเกตคนก่อนว่า คนนี้ต้องการอะไรคนนี้ต้องการอะไรก่อนที่เราจะไปเอากับเขา
อื
เราสังเกตเขาก่อน
ม
อ๋อคนนี้ไหนลองเข้าไปแบบนี้สิ
อืม อ่า
เราจะได้งานไหม อ่ะลองดูเหมือนกับว่าทำ test ไปเรื่อยๆว่าอ่ะอ่ะแบบนี้ไม่
ครับครับ
work เขาไม่ชอบอ่ะคุยกันยากแล้วอ่ะดิวยากแล้วทำไงไหนลองเปลี่ยนวิธี ดิวกับเขาใหม่
<chuckles>
อ่ะเป็นอย่างนี้อ่ะโอเคนี่อ่ะเราทำงานกันต่อได้ นะคะก็ได้งานตามที่ต้องการมา
อืม
ใช่
เออเออจริงๆเราเราเราได้ยินมันเยอะเหมือนกันอย่างเช่นผู้ช่วยวิธีการเข้าถึงคน
ใช่ค่ะ
เหมือนมันต้องปรับตัวตลอดคือเพราะว่าแบบบางทีมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการสื่อสารได้เช่นแบบต่อให้เราจะแบบเฮ้ยตอนแรกไม่ชอบที่ที่หน้าเขาอะแต่ว่ายังไงกูก็ต้องทำงานด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ่
ใช่ ใช
วิธีก็ต้องมีวิธีการสื่อสารเออซึ่งเออลืมคิดเลยว่าจริงๆสำคัญ สำคัญมากเนาะสำคัญมากนะแค่โทรไปว่าอย่างบางคนแบบไม่ชอบไลน์ไปตอนกลางคืนเพื่อรบกวนเวลาส่วนตัวหรือบางคนเฮ้ยบอกได้เลยคุณอย่าช้าเพราะถ้าคุณรอไปถึงพรุ่งนี้มึงช้าเกินไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีแบบสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สำคัญมากนะคะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอืมซึ่งซึ่งการแบบหน้าที่ผู้ช่วยที่แบบเรา จะเห็นว่ามีการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆมันต้องเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ลักษณะแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยอืมเข้าใจเลยครับแล้วก็ถ้า โอ้จริงๆแล้วตอนแรกอาจจะถามว่า ผลงานที่ทำมาชอบกองไหนสุดแต่เดี๋ยวมันจะดราม่าใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
<laughs> เพราะเดี๋ยวจะมีคนว่าอ้าวแล้วเราไม่ชอบกองนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอถามอย่างนี้แล้วกันว่าแล้วแบบที่ทำมามันมีเรื่องไหนอาจจะเป็นหนังผีหรือไม่ผีก็ได้นะครับแต่ว่าเรื่องไหนที่รู้สึกว่าเป็น
ใช่ ค่ะ
ประสบการณ์พิเศษที่แบบที่รู้สึกว่าพอทำมาแล้วมันได้เรียนรู้อะไรที่มัน beyond มากกว่าอันอื่นอ่ะไม่นับเรื่องแรกแล้วกันเอาเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้
บิยอนเหรอคะ
ครับใช่ไหม
อืมพี่นาคสามแล้วกัน
อ่าพี่ยักษ์สามโอเคเป็นไงครับ
อืม
เออทำงานกับพี่ไม้
ต้องไปถ่าย ขึ้นถ้ำนาคา
อ๋อ
ใช่ต้องขนของขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว เหนื่อยมากแล้วก็เหมือนกับตอนน่าจะเป็นกองกองแรกเลยที่ได้ขึ้นไปถ่ายนะคะ
อ่าผมอ๋อผมเห็นแล้วที่เขาที่ทำข่าวออกมาด้วยอืมอืม
ใช่ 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 รู้สึกว่า ว้าวหมายถึงว่ามัน มันดูพิเศษทั้งสถานที่และการไป
อืมอืมอืมถ้ำนาคานี่ใช่ที่เดียวกับคำชะโนดอะไรแถวนั้นไหมหรือคนละที่
อ่าแถว คนมันคนละจังหวัดถ้ำนาคาอยู่บึงกาฬ
คนละจังหวัดอ่า อ๋อถ้ำนาคาตรงบึงกาฬอ่าที่มันเป็นเขาเขาแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องขึ้นไป
ใช่
บนยอดยอดหน่อยเออ
แล้วแบบ มันเอารถขึ้นไม่ได้มันต้องแบกทั้งกล้องแล้วมัน
อืม อืมอืม
มันไกลมาก แล้วตอนนั้นที่ไปอะค่ะทางมันยังไม่ดีเท่าทุกวันนี้ด้วย
อืม อืม
ใช่ ก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มันสนุกดีอะ
เออเหมือนเหมือนลุยลุยป่าลุยเขาแล้วนักแสดงเขาไหวไหมครับแบบอันนั้นต้องมีฝ่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
take คง take care อะไรก็ไหมหรือว่าเรา
ดูแลไม่
ก็คือทุกคนต้องต้องช่วยกันเองอะ <laughs> เออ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 
ไม่ไม่ มันต้องช่วยกันเองเพราะว่าแบบอ่ะอย่างเอมอย่างอะไรก็ ปีนปีนเอาตัวเองให้รอดคือเราแค่เรายังปีน
เออ
เอาตัวเองให้รอดอะทุกคนเอาตัวเองให้รอดกันไปเจอกันข้างบนแล้วกัน
เออ
<laughs> ใช่
<laughs> นึกสภาพทุกคนเหมือนกับขึ้นภูกระดึงแล้วไปถ่ายหนังอะอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นแต่ว่าอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่เท่าที่เห็นมาก็คือหนักอยู่พอสมควร
แล้วตัว
แล้วยังมีกล้องอุปกรณ์อะไรอีกเนาะ
ตัว ใช่
rig เลิกอะไรบ้าบออืม
อืม ตัวเอฟเฟกต์พี่นาคคนแต่งพี่นาค
ครับ
ต้องแต่งตั้งแต่ พื้นล่างแล้วก็ แค่ขึ้นไปซ่อมข้างบน แล้วก็เดิน
อ๋อ
<laughs> เดินเดินเดิน
แล้วก็คือเดินทั้ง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 ที่แบบอยู่ใน
ใช่
พี่นาคเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ my god อืม
ใช่ ก็อืมเออดีทำถึง
เออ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 ถือว่าแบบคือแปลว่าไอ้อันนี้อันเนี้ยก็กลับไปที่ผู้ช่วยเนาะคือมันจะต้องมีการ
ค่ะ
manage ตั้งแต่ข้างล่างด้วยใช่ไหมว่ามันต้องวางแผนว่าอ่ะคนนี้ทำประมาณนี้คุณต้องขึ้นไปตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้อืม่
ใช
ทำงานกับพี่ไม้เป็นไงบ้างครับ
อืมทำงานกับพี่ไม้เหรอ
ผู้กำกับ
พี่ไม้เป็นสายดนสด
อ่าเนี่ยนี่ไงเออเราอยากรู้เราอยากรู้เออเราอยากรู้
พี่ไม้โอ้โหแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ไม้เป็นสายดนสด
เออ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 
จะเป็นแบบอารมณ์นี้แหละพอเขาคิดอะไรออกสมมุติว่า อีกสองวันถ่ายไป block shot กันละ
อ่า อ่า
block shot กันเรียบร้อยกลับมา จะรับโทรศัพท์ละเธอเธอ เนี่ยฉันว่าซีนเนี้ย มันต้องเพิ่มตรงนี้หน่อยเนี่ยให้มันดึงออกให้มันดึงออกไปเลยออกประตูไปเลยเนี่ยแล้วแล้วสมมติมีบาทถล่มลงมาเขาจะแบบ improvise ตลอดเวลาทำให้เราต้องโอเคจดเจอจดอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กับอาร์ตโทรไปละฮัลโหล ทำทันไหมคะถ้าอีกสองวันเนี่ย เนี่ยถ้าบาทเนี่ยจะถล่มเปลี่ยนเป็นบาทเยอะๆ ถล่มลงมาตรงเนี้ยแทนนะคะทันไหมทีมอาร์ตก็จะอืม
<laughs> เริ่มเครียดแล้วเออ
อืม ได้ไหมหรือได้เท่าไหร่มันก็จะเกิดการต่อรองใช่แต่เวลาที่พี่ไมค์คิด
เออ อ่า
มักจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วแบบเราว้าวไปกับมันนะไอเดียเขาอะ
อื มครับผม
ใช่
เนี่ยเห็นไหมนี่คือแค่ฟังสัมภาษณ์อะผมเห็นหนึ่ง คนทำงานอย่างน้อยสามตำแหน่งแล้วที่จะต้องทำงานด้วยกันพูดง่ายๆมีเรื่องเดียวที่สุดท้ายปวดหัวด้วยกันละก็คือ <laughs> พี่ไม้โยนมาหนึ่งสายโยนเนี่ยเนี่ยสายครีเอทีฟเห็นไหม
<laughs>
อ่าทีนี้ผู้ผู้ช่วยผู้กำกับก็คือต้องมีการแบบว่ารับไอเดียเหล่านั้นแล้วก็มาตีว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้หรือว่าถ้าเป็นไปได้ตำแหน่งไหนที่จะช่วยให้มันเป็นไปได้
อ่า
ต่อมาทีม art ทีม art คือคุณต้องเตรียมเซตหรือฝั่ง
ใช่
production design ต่างๆใดๆอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ
แล้วที่ทำมาคือถ้านอกจากพี่ไม้พุ่มกับคนไหนบ้างครับที่ทำแล้วรู้สึกว่าเออได้เรียนรู้อะไรค่อนข้าง
พี่เฉลิมเฉลิมวงพิมพ์
อ่าเออนะฝั่งฝั่งแบบ action action เลยไหมฮะ
ใช่อ่ะมีโอกาสไปทำก่อนเขาเสีย
อ่าไง โอ้โอ้เออใช่แกเสียแล้วนี่หว่าตายแล้ว
ใช่
โอ้ใจหายเลย
ตื่นเต้นตรงที่ว่า
อืม
ตอนเขาถ่ายอ่ะเหมือนกับเราโตมาในยุคดิจิตอลแล้วใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ถ่ายเพื่อเพื่อเพื่อไป พี่เหลิมแค่นี้พอพอไม่ถ่าย master ไม่ถ่ายหนัง master
ไม่ถ่ายหนัง master ด้วยอ๋อ
ใช่ถ่ายแค่นี้พอแล้วก็ถามเขาแบบพี่เหลิมทำไมไม่เผื่อเลยหรอไม่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไร
อืม
ใช่เรารู้เราเรามีภาพ
ในหัวอยู่แล้ว
ใช่ว่าเราใช้แค่นี้ถ่ายไปก็ไม่ได้ใช้
อ๋อ
แล้วเขาก็ใช้ตามนั้นจริงๆแล้วซึ่งแบบเฮ้ยเราลืมไปแล้วแบบ
เออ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 
เออมันฟิล์มดีว่ะ
เออเออเออมันเป็นวิธีคิดแบบนึกถึงแบบคนทำฟิล์มอ่ะเพราะว่าเวลาสมัยก่อนนะเราถ่ายหนังทีเราต้องมีม้วนฟิล์มแล้วม้วนฟิล์มแต่ละม้วนมันแพงมากฉะนั้นเราไม่มีโอกาสที่จะต้องมานั่งถ่ายเผื่อแล้วเอาทุกอย่างได้อ่ะมันต้องคิดมาอย่างดีว่าจะเอาแค่นี้พอซึ่งวิธีคิดของคนยุคนั้นอ่ะพอมาถึงตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันได้เรียนรู้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะถ่ายอะไรเราก็ถ่ายเผื่อถ่ายเรื่อยเปื่อยไปอ่ะแล้วมันแบบจริงๆมันไม่ได้อ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมีมูลค่าของมันอยู่ใช่ไหม
ฟิล์มดีว่ะ ใช่
พี่เฉลิมวงศ์พิมพ์จริงๆแกก็เป็นสายแบบ ทำพวกคนไฟบินทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าไอ้คำว่า
ใช่ค่ะ
master อะไรแกที่พูดไปอ่ะคือมันคือมุมที่แบบปกติเวลาเราจะถ่ายหนังทีนึงอ่ามันเหมือนกับเราถ่ายเพื่อเห็นภาพรวมทุกอย่างก่อนอ่าสมมติว่าเราจะต้องตัดเข้ามุม
คลุม ใช่
close up มุมใกล้มุม มุมกลางมุมไกลหรืออะไรต่างๆนะแต่ว่าพอมันมี master อย่างน้อยเนี่ยเราจะเล่าเรื่องได้ว่าอ่ะมันจะมีเหตุการณ์เนี้ยในซีนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยซึ่งจริงโคตรสำคัญเลยนะทุกคนแต่ว่า
ที่เหลือไม่ถ่าย
<laughs> พี่ไม่ถ่าย
ที่เหลือไม่ถ่ายไม่จำเป็นสมมุติว่าถ้าจะใช้ภาพกว้างแค่นี้ก็เอาแค่นี้
เออเออเออ ครับอืมอืม
เผื่ออีกนิดไหมพี่ เนี่ยแหละเชื่อไม่ใช้
แต่ต้องบอกว่าถ้าถ้าทำอย่างนี้ได้คุณต้องแม่นนะ
ใช่
เพราะถ้าไม่แม่นนี่อย่างนี้ตายแล้วแบบว่าคุณจะมาเอาเนื้อหาโอ้ยมันเล่าเรื่องไม่ได้จบเลยนะอืมครับผม
ใช่ค่ะ แต่ข้อเสียเขาก็เคยบอกห้องตัดชอบด่า
ครับผม อ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะอย่างเงี้ยห้องตัดจะแบบอืม
ใช่ แต่เขาก็ไปเคลียร์หมายถึงว่าเขาไปนั่งพอตอนไปนั่งเขาก็บอกเขาอยากจะใช้แค่นี้นะ
ครับ อืมครับครับ
มันก็ชัดของเขาแล้วค่ะ
อืมโอ้ยก็ดีครับดีแล้วอย่างนี้แบบว่าคือ การที่แบบว่าทำผู้ช่วยเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยแพรก็จะได้เรียนรู้จากผู้กำกับต่างๆใช่ไหมฮะได้เรียนรู้ในวิถี การคิดหรือการทำอะไรเงี้ยมันช่วยเราไหมฮะเวลาเราเจอแบบกองที่มันแบบมีผู้กำกับต่างกันแล้วก็แต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันเราเรามีวิธีปรับตัวเข้ากับสไตล์ผู้กำกับนั้นๆยังไงบ้างครับเพราะแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่
อืมตอนแรกเลยก็สังเกตเขาก่อนว่าเขาต้องการให้เรา
อ๋อ
support เรื่องอะไรเพราะพูดกำกับแต่ละคนนะคะ
เออเออ
มีเรื่องที่เราจะต้อง support ต่างกัน
อ่า
ใช่ อย่างแบบถ้าโจ
อืมอืม
โจเป็น introvert
อ่า
<laughs> แต่เขาชัดเขาชัดว่าเขาต้องการอะไร
โอเค อืมอืมอืม
ชัดนะคะแต่แค่ต้องแบบโจ
อืม
ประมาณนี้เหรอใช่หรือเปล่าเออใช่เอ้ยหรือแบบนี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่คิดไว้อ๋อโจต้องการแบบนี้ อ่ะเสื้อผ้าแบบนี้นะ อ่ะเป็นเรื่องของเราแล้วเราได้ crack crack จากโจมาหมดละที่เหลือเป็นเรื่องของเราไปกระจายงานต่อ
อื
ค่ะ
มครับผม
หรืออย่างถ้าเป็น เอ่อสมมติ พี่เอกชัย
อืม
เอกชัยศรีวิชัยอะค่ะ
อ๋อไปทำเฮเฮเหมยลุยเหมย
ใช่เหมยค่ะชื่อเล่นเหมย
ใช่ไหม อ่านว่าเหมยลุยอืมครับผม
พี่เอกชัยจะเป็นคนที่ ไม่ต้องมายุ่งกับการบีบนักแสดงเขาเขาจัดการเอง
อ่า
ชอบที่จะดู acting เองทุกอย่างเองเรามีหน้าที่ manage ทุกอย่างให้เขาบอกเขาว่า ยังได้อยู่กับไม่ได้แล้วแล้วก็เรียงลำดับให้เขา ประมาณนั้นนะคะเห็นไหมว่าแบบ
อืม
แต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกัน
นี่ไงแล้วแล้วแล้วตอนแรกตอนที่เราแบบเพิ่งเข้ามาทำงานด้วยกันเราจะเรียนรู้กับเขายังไงครับแบบหรือว่าถาม
ใช่
recheck ก่อนว่าอยากจะให้ทำแบบ
สังเกต
สังเกตเลยใช่ไหม
ใช่สังเกต
ว้าวอืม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 
ต้องสังเกตอะค่ะ ใช่หรือก็ก็มีคุยนะคะว่าแบบ
อืมอืม
คุยว่าแบบพี่อยากจะให้ น้องช่วยเรื่องอะไรหมายถึงว่าอยากให้ดูตรงไหนเป็นพิเศษไหม
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเฮ้ยดีจังคืออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะของตำแหน่งผู้ช่วยอ่ะคือ
ใช่ อืม
มันแปลว่าเราต้องเข้าใจคนอ่ะต้องเข้าใจคนที่เราร่วมงานด้วยทั้งในตำแหน่งที่แบบ ทั้งผู้กำกับแล้วก็ทั้งในทีมงานที่เราร่วมงานด้วยทั้งหมดอะไรเงี้ย
อืม
เออจริงครับสำคัญมากแล้วอย่างนี้คือสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ยครับคิดว่า คิดว่าควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดีครับ แบบอืม
เข้าใจ scope งานผู้ช่วยก่อนไปหาข้อมูลตรงนี้ก่อนแล้วก็ศึกษาว่า
<laughs> เออเออ
อยากทำจริงใช่ไหม
เออ
พออยากทำ พอรู้สึกว่าใช่แล้วอยากทำก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเอาตัวเองไปใกล้ในสิ่งที่เราอยากจะอยากจะทำ
ครับ
ค่ะ
เขาควรจะต้องไปไปฝึกงานผู้ช่วยก่อนไหมเพื่อให้แน่ใจว่าเอ้ย สายผู้ช่วยมันอาจจะใช่ทางจริงไหมวะหรืออะไรเงี้ยฮะควรจะต้อง
ใช่ค่ะการฝึกงานสำคัญมากกับการเลือกงานในอนาคต
อืม อืม อืมอืม
ใช่
อืม ของของของแพรได้ฝึกงานฝั่งผู้ช่วยมาก่อนใช่ไหมตอนตอนพี่จิ๊บอะ
ใช่ฝึก
ฝึกพี่อันนั้นฝึกเป็นผู้ช่วยไหมครับหรือว่าฝึกในตำแหน่ง
ฝึก โอ้โหพี่จิ๊บให้ทำทุกอย่างเลยให้รู้ให้รู้ทุกอย่างเลย
นั่นไง อ๋อ
ให้ช่วยแบบ research บท
อ่า
เพราะพี่จิ๊บเขาทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
research บท เป็นเด็กฝึกงานใช่ไหมบางวันเขาไปถ่ายก็ต้อง ช่วยแบกเลนแบกกล้อง ตอนที่ฝึก แล้วก็ได้ทำหลายอย่างอะค่ะได้ทำจนรู้ว่าอ่ะอันไหนเข้าร่องเราที่สุดไม่ได้แบกหามแน่ๆไม่ไหว
อืม
อ่ะผู้ช่วยพี่จิ๊บเป็นผู้กำกับอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ดูก็เลยก็เลยได้แบบว่า ลุยทางนี้อะค่ะพอเริ่มพอเริ่มดูแล้วเหมือนโชคดีด้วยที่ว่าได้ฝึกได้ลองพื้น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 มาได้แตะหลายอย่างก่อน
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เลยรู้ว่าไปทางไหนแล้วมัน work
อืม
ค่ะ
เนี่ยสิ่งสำคัญคือกว่าเราจะรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรอ่ะเราต้องลองเยอะๆก่อนลองจนกระทั่งเรารู้ว่าแบบอันเนี้ยมันใช่กับเราอันเนี้ยมันไม่
ใช่
match กับเราอะไรเงี้ยเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะ
จริงๆน้องๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปฝึกงานซะเพราะว่าสมัยก่อนผมเป็นประเภทไม่ยอมฝึกงาน ผมเป็นคนที่ไม่ฝึกงานเนี่ยแบบว่าแบบ เหมือนแบบตอนนั้นเราเราเราคิดว่าเราอ่ะ สามารถที่จะแค่แบบอะไรนะเราทำหนังเราส่งประกวดนี่ก็คือการฝึกของเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็เอาเวลาไปทำหนังประกวดแต่กลายเป็นว่าพอเรา
อืม
จบออกมาสิ่งที่เราก็เสียดายเหมือนกันก็คือว่าเราไม่มีโอกาสเข้าไปในกองใหญ่ๆแล้วเห็นเลยว่าในกองใหญ่ๆมันทำงานกันยังไง
อืม
จริงๆกันแน่อะไรเงี้ยฉะนั้นกว่าเราก็จะขึ้นไปทำกองใหญ่อย่างนั้นโอ้โหแม่งแบบ เรียนรู้ด้วยความผิดพลาดมาเยอะมาก
อื
เออแล้วก็แล้วก็เจอเรื่องแบบเออทรมาหลายๆอย่างอ่ะกว่าจะไปถึงกว่าจะเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบอ่าอย่างเช่นเนี่ยเมื่อกี้คุยกับโจ้ใช่ไหมว่าแบบอ่ากลุ่มอย่างเงี้ยไอ้กลุ่มที่ตั้งตั้งเงินขึ้นมาเองเนี่ยไอ้เราก็จดบริษัทได้เลยไง
ม อ่าเข้าใจ เข้าใจ อ่าอ่า
แล้วก็แบบไม่เคยฝึกงานด้วยแล้วบริษัทเองก็แบบนั่งตั้งตั้งใหม่ด้นใหม่กันหมดเลยแล้วแบบโอ้โหตอนเป็นช่วงปีแรกๆนี่คือโดยเฉพาะเรื่องภาษีนะฮะคือแบบ
อ่าอ่า
โอ้ยตายแล้วแบบปวดหัวแบบสุดๆเลยนะฮะแบบบอกทุกคนเลยว่าถ้ามีโอกาสไปฝึกงานซะถ้าเกิดว่าโดยโดยเฉพาะยิ่งสายผู้ช่วยหรือสายที่มันเทคนิคมากๆคุณควรจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งนั้นก่อนเพื่อดูว่าคุณชอบมันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตอนนี้ยังขาดอยู่ใช่ไหมครับยังขาดตลาดอยู่ไหม
ก็ขาดค่ะ <laughs> ขาดก็ขาด
<laughs> เออยังขาดอยู่นะโอเคก็ยังยังต้องการนะเพราะว่าเอาจริงๆกองกองทุกกองที่แบบว่าประสบความสำเร็จก็ต้องมีผู้ช่วยที่มีความสามารถด้วยทีนี้อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆจะตำแหน่งผู้ช่วยหรือไม่ใช่ตำแหน่งผู้ช่วยก็ได้ครับคนที่อยากจะมาทำงานสายเบื้องหลังในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้ารู้ตัวแล้วว่าชอบ
อืม
ก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น
อืมอืม
พยายามหาโอกาสให้ตัวเอง
อืม
พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้ได้
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม สำคัญมากก็ ไม่มีอะไรดีเท่ากับไปลงมือทำจริงๆเนาะอย่างที่พี่โจบอกตะกี้นี้โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณแพรมากๆครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันอีก
ขอบคุณค่ะ
session หนึ่งนะฮะที่จะมีทั้งโจ้และก็แพรด้วยที่เราจะพูดถึงเทอมสามเลยว่าเฮ้ย การทำหนังเรื่องนี้จนตอนนี้หนังเนี่ยร้อยล้านแล้วนะฮะ มันผ่านร้อนผ่านหนาวยังไง
ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใน session ต่อไปครับ